ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันโต
วินาศสันโต
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
เห็นก็ดี
เห็นก็ดี
ไม่เห็นก็ดี
ไม่เห็นก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
คุณปู่ย่าตายาย